สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้เบียร์ก็มา อัปเดตบ้านให้คุณได้รับชมกันนะครับ ก็ กำลังก่อทุกคน เราทำเรื่อยๆนะฮะช่างก็พักเที่ยง อืมตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเห็นหน้าตรงหน้าต่างแล้วนะครับ แล้วก็เห็นคาน คานบนแล้วนะครับ เอาให้เอาข้าวให้ ปลาก่อน ฝนก็ตกลงมานิดหน่อย นี่ครับ นี่ครับปลาก่อน มาหมดเลย โอ้ยปลากับพักเที่ยงมา มาแล้วโอ้เริ่มไงแล้วตัวนี้ โอ้โหน่ะ ตัวโตมากเลยครับทุกคน ไม่ได้ ไม่ได้ออกมาหลายวันแล้วปลา โอ้กินเก่งนะเลย อืม ปลาดุกนะครับทุกคนแล้วเราจะหวานขี้ไก่นะ จะได้ดูชัดๆ เนี่ยเริ่มก่อ โอ้กินเก่งหน่อยเลย นะนะ นี่ครับนี่นี่ ตัวเริ่มโตๆนะฮะ นะนะ ทุกคนเห็นชัดไหมครับ อืม กินเก่งมากเลย นะนะ เอา กิน กินเข้ามาเข้ามา ทุกคนดู กินเก่งมากเลย เอา ผมขึ้นมาให้เบิ่งเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านก่อนเดี๋ยว เอา ฝนก็ตกลงมานะครับวันก่อนก็ทำให้ดินแน่นขึ้นนะครับ ก็วางแผนว่าจะเอาต้นไม้มาปลูกด้วยนะ โอ้แน่นมากครับเลย ดิน ข้าวท่าหนักกำลังงาม ไปดูข้างนอกก่อนนะครับ โอ้นี่ก้อนนี่แหละนี่ มันน่าจะฝั่งทางนี้ เนี่ย นี่ก็จะเป็นหน้าต่าง นี่ก็โอ้หน้าต่างใหญ่นะนี่ ทุกคนนี่ เพื่อใส่ ขั้นไปปึ๊บ รับบรรยากาศแต่ฝั่งนี่แดดได้นี่ ของเบียร์นี่ ต้องปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆตรงนี้ สักหนึ่งต้น ให้เป็นร่ม ดินก็ยุบลงเยอะนะ แน่นมากแล้วก็เหลือฉาบอีกทีนี้ ข้าวก็กำลังงาม นี่ มันก็คานข้างบน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับทุกท่าน งานก่อ ไม่น่าเชื่อนี่ทำคนเดียวเลยนะฮะ ไปดูข้าวว่าข่าวว่าออกหมากที่นี่ ประมาณเดือนหน้าแม่ว่าที่ได้เกี่ยวเขา ประมาณเดือนหน้าต้นกล้วยก็โอ้โห ต้นกล้วยก็กำลังฟื้นแล้ว <laughs> เป็นร่มนะฮะ สู้ลูก สู้สู้ นะครับ ไปไปบ้านเราต่อ นี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นดูข้างบนกัน คือหน้าต่างนะทุกคนเนี่ย บานใหญ่เลยเนี่ย นะบานใหญ่ ขึ้นไปข้างบน อันนี้ก็ คานทั้งหลัง ทำกับข้าวก็น่าจะแบบวิวสวยทุกคน นี่นะครับ อืม โอ้โห เหล็กแสงนี่ นี้หน้าต่างทางนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็จะก่อข้างบนอีกปึ๊บปึ๊บนะก่อตอนนี้ขึ้นอีก ตอนนี้ก็รอเหล็กนะครับทุกคน นะรอเหล็กมา เหล็กก็ยังไม่มาสักทีนะฮะทุกคน ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างด้านนอกเนาะนะครับ ก็ยังเหลือก่อด้านใน นะเป็นสัดส่วนของห้องนะครับทุกคน นะ มุมห้องน้ำ ครัวก็จะกว้างอยู่ดิ พอดีใส่ตู้เย็นใส่เครื่องซักผ้า ก็จะปล่อยน้ำออกไปข้างหลังนะฮะ จะทำกำแพงขึ้นเดือนหน้าทุกคน แม่บอกว่าเดี๋ยว ขอเกี่ยวข้าวก่อน นะครับก็จะทำกำแพงข้างนอก แล้วก็จะทำทำเป็นอ่าเป็น ร่องน้ำนะฮะ ร่องน้ำ สุดนู่นเลยนะมันสองฝั่ง นะครับก็อาจจะต่อยาวข้างหลังของบี นะครับ ทุกคนคลิปนี้เบียร์ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่านสวัสดีครับ